ให้มัดรวมกันมาเลยสองคนนี่
<laughs>
เดี๋ยวเนี่ยสาธิตให้กระโดดน้ำไหมตอนเช้านี่ไปถามเจ้าของเขายังเนี่ยสาธิตเนี่ยให้กระโดดไหม
สวัสดีครับ นางรองพอได้เรียนพบกับผมโทนสายเสียบครับ เจอกันอีกแล้วครับพี่น้องกับบรรยากาศใส่เบ็ดนอนคืนครับผม มาถึงก็มือตื้อๆเลยครับ มัวแต่รอทีมงานครับผม วันนี้ก็ได้เหยื่อเขียดมาครับ ก็เลยจะลองมาหาใส่เบ็ดดู แล้วที่สำคัญครับ ใครได้ใหญ่สุดวันนี้เขาบอกว่าให้เป็นจ่าฝูงครับผม ไปครับ ไปเริ่มเลย มืดแล้ว กำลังเตรียมอุปกรณ์กันอยู่ครับ
สวัสดีครับ
พานต้นครับ ท้องไร่ไปนาพาเพลินครับผม แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับ
สวัสดีครับ
อีกท่านหรืออีกตัววะที่ ต้นอีก
จริงก็ ให้มัดรวมกันมาเลยสองคนนี่
<laughs>
เดี๋ยวเนี่ยสาธิตให้กระโดดน้ำไหมตอนเช้านี่ไปถามเจ้าของเขายัง เนี่ยสาธิตเนี่ยให้กระโดดไหม
เตียบสายลมครับผม
มีกติกาคือว่าใครได้น้อยครับตัวน้อยสุด
ใครได้ตัวน้อยสุด
คือ ดันพื้นอันนี้คนอาโทรบอกผมนะ แต่ผมว่ามันไม่สะใจแล้วครับดันพื้นอย่างเดียว ดันพื้นเซ็ตกระโดดน้ำด้วยครับตอนเช้า
<laughs>
ตามนั้นเลยครับ
เอาแล้ว
ไปผมกระโดดเลยก็ได้ดอก
<laughs> แสดงว่าหน้าไม่อาบมาใช่ไหม
นั่นแหละ
<laughs> ไปครับมืดแล้ว ลุยเข้าหมายกันเลยครับ สู้เขาได้ไหมพี่น้องเอ้ย เห็นได้ยินเสียงปลาตีจักบึบจักบับเลยครับ ที่สำคัญพานต้นกระเทียดสายลมลงไปใส่ติดห่วยเลยครับผม พานต้นอ่านว่าปลาใหญ่ต้องขึ้นจากห่วยมานาครับ เลยพาเทศสายลมลงไปด้านนู้น ผมกำลังใส่คันนี้อยู่ครับ เสียงเหมือนตีตามตูดครับผม ตีอยู่กับเบ็ดเราหรือเปล่า เบ็ดก็อยู่ดีอยู่ เอ้านู่นเสียงตีขันนู่นครับ มีไส้ไหม นั่นไง นั่นไง เสียงกระโดดตามอยู่ผมก็ว่าอยู่ ได้ยินพิษคันครับ อ๋อ ยังไม่ใหญ่ยังไม่ใหญ่ เก็บไว้ก่อนครับ ใส่นี่ เกลือนครับ ผมก็ยังใส่ไม่เสร็จแล้วครับ เขียดมดก่อน เบ็ดก็วางไว้นู่นกลางนานู่น แต่ว่าเสียงมันป่ามันตีอยู่ในกะละมังนี่ โอ้พี่น้องเลย <laughs> ใส่งานจะหยาบผมแล้วครับนี่ <laughs> โอ้ย จังพูด โอ้ในของพันต้นเหรอ
นู่นอยู่ในนู่นครับนู่น
ของพันต้นก็มีตัว
ตัวโลคือกัน
เนี่ย
นี่
งานหยาบเรียวตัวนี้
โดยตัวโลนะ
โอ้ งามแล้วตอนนี้พี่น้องเลย พานต้นก็มีตัวมาผมก็มีคือกันโอ้ แต่ว่าผมไม่มีไส้รูกับเขาหรอก อันนี้ก็ยังไม่ถึงไส้รูแต่ว่ามันก็ถือว่า อยู่ในขั้นส่วน
ไม่รู้ไก่เคียงเลยพี่
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ประมาณนั้นเลยเนาะไม่รู้ไก่เคียงเลย
ประมาณไม่รู้ก็นู่นแหละ8 ขีด 9 ขีดนู่นแหละครับ
พูดง่ายๆว่าอุ่นใจไปได้ 70%
นั่นแหละ งานหยาบแหละครับ
อันนี้ก็เรียกว่าอุ่นใจขั้นอยู่ตอนนี้
แต่ว่าเทพสายลมน่ะจริงๆมันไม่ทำไม่ถูกหรอกครับมันเอาถุงเขียดมาของเขาน่ะมาให้ผม
ไม่เกี่ยวคุณถือไปก่อน ผมไปหลังคุณอีก คุณยึดแต่คุณเดินดิ่งดิ่งดิ่งไปเลย
ไม่ใช่ โอ้ เอาไปขังในซาตรงนี้ไป
ฮะ
เอาไปขังในซาตรงนี้ไป
โยนใส่เลยนี่
โยนเอากระมังโรยไว้นี่น่ะ
โน่
นั่นดิ
แล้วจะไปใส่ไม้ก็ได้ปล่อยไป
<laughs> โอ้ยกำ ก็กำลังจะทำเมนูกินข้าวกินน้ำกันครับ วันนี้ก็ พิสดารเล็กหน่อยเถอะ มาใส่เบ็ด แต่ว่าจะต้มไก่ครับ เป็นมติเอกฉันท์ครับพี่น้อง กินป่าเบื่อครับ ต้มไก่จักทีว่างั้น
นี่ ต้องกินต้มไก่ร้อนๆแล้วก็โดดน้ำเย็นๆคือจะมีแรงเนาะ
เนาะ
นี่
แต่ว่าใครให้กิโดดน้ำฮะ
แต่ผมก็ดูๆแต่แบบตอนนี้ผมก็50-50เหมือนกันนะตอนนี้นะ
นี่
<laughs> รอดูตอนเช้าดีกว่า
<laughs>
โอ้ได้มาขนาดนี้อุ่นใจได้แล้ว
แต่ก็อุ่นใจอยู่นะนอนรับตาได้เลยแหละสองข้างตอนนี้ แต่จะมีคนที่รับตาแต่ข้างเดียวนะเราคิดมากเมื่อคืน
โอ้ มือเกยหน้าผากพร้อม
โว้ย เล็กๆก็มือแหละหลังๆจะเรียกว่าทิ้งกันหน้าผากแล้ว
<laughs>
มีเบ็ดมาสำรองอีกจักชุดไหม จะไปใส่หมดเลย
โอ้
ของบูลอยเมียนึงนะ เอาไปใส่เพิ่มมา
ตอนนี้เทพสายลมก็เตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยครับ พริกกระเทียมหอม ที่สำคัญมีน้ำปลาร้าด้วยครับ แล้วอะไรเทพเขียวๆนะมะขามอ่อนเนี่ย
มะขามอ่อนครับ
โอ้โหทีเด็ดครับพี่น้อง
แล้วก็ตามด้วยใบมะขามครับ
ใบมะขามด้วย
ครับ
ไอ้ยะ
มะขามอ่อนยอดมะขามอ่อน
ขาดอะไรขาดไก่
ขาดแต่ไก่พี่ไม่ได้เอาไก่มา
ลืมไก่ไว้บ้าน
นี่ เอานี่ไปก่อนเนาะ
<laughs> ให้ไปได้ต้มน้ำสด
รดน้ำสดไปก่อนเนาะ
นั่นดิ
ไก่ไปกินพวกนี้
นั่นดิ
เอาตามนั่นแหละ
เหมือนเราต้มปลาน่ะสดแต่น้ำหรอกไม่ได้
ครับ สดแต่น้ำเนาะ
ไม่ได้กินตอนปลาเท่าไรหรอก
ตามตรงปลาไก่มันต้องกินอะไรทุกวัน
<laughs> เรียบร้อย แสดงว่าไก่ตัวใหญ่ครับเนี่ย เนาะเทพเนาะ
ครับก็กำลังฉลางอ่ะกำลัง
กำลังขึ้นหนุ่ม
สาวพี่ไก่ตัวเมีย
ไก่ตัวเมีย
ครับผมไปกินไก่ตัวผู้
ตัวเมียขันแบบไหน
เนี่ยผมพาไปทั่วเงี้ย
<laughs>
จะป๋าได้หาบเลยวันนี้ คือได้หาบกลับกันเลยดูเร็ว โอ้ย
ไม่รู้แล้วเห็นทีมงานได้ใส่โลก็
ก็ไม่ได้หายอภัยใครหรอกนะ
<laughs> มันจะ เข้ากลางจิกนิดนี่นะโอ้ย เลยเนาะ
อย่าเข้าค้างให้พี่กำลังมันมีเรื่องบนเทงแล้วเนี่ย เต็มหลังแล้ว
<laughs>
ทุกวันนี้นอนตะแคงเอาดอกเดีย นอนคว่ำเลยตกทะลุถึงหัวใจเลย อุ้ย
เจ็บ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 
อะไร
เจ็บ ตับเด่นนะตับเด่นนะ
แม่นนี่ใช้ไม่นานลูกพี่
ถมไว้ถมไว้ถมไว้เอาครับถมไว้
ถมไปก่อน
ถุมอะไรเขียนชื่อไว้นั่นตัวสายเสียบอาญาอยู่นะ
ถมไปก่อน
<laughs> ว้าว
พอพอพอ
สุดยอด
มาเถอะเรา เดี๋ยว
กินข้าวกันพี่น้องจะได้ไปยามเบ็ดครับผม เด้อเจ้าที่เจ้าทางกินข้าวกับลูกหลานเด้อมากินพร้อมกันนี่แหละมาพี่น้องกินข้าวด้วยกันครับ FC ทั้งสองช่องเด้อ
ใช่ครับแต่ผมขอชิมก่อนนะครับ ให้เวลาดีกว่าอ้าว
หอมแก้มทีนะ
นี่ <laughs> คิดอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้หาอภัยหรอกนะ
ใครน่ะมันคนคิดข้อนี้มาน่ะ
อยากเห็น เทพเซรุ่มแบบ ได้หลายๆตัวใหญ่ๆนะก็เลยคิดมา
ไอ้ที่คิดอะเขาว่างั้นก็โดดน้ำเท่ๆเลย
ไม่เคยเห็นเทพสายลมเอาจริงสักทีเนาะต้นเนาะ
อยากให้เอาจริงมั้ง
นี่ยังทำเหรียญอยู่เลย ได้เราคุยได้นะ ตอนเช้านาน้อยเด้อ นั่นสิ เช้านาน้อย <laughs> ก็ได้ตัวสองตัวทำไงเนี่ย
ยากว่ะ สมัยอื่นเชื่ออยู่สมัยนี้ยากเลยอะ เพราะว่าไต่ไปไต่ไปน้ำหายไปเรื่อยเว้ย
ผมคือกันแต่น้ำไม่กี่วิ่งเอง โอ้ย มีแรงคนอ่ะ โอ้ย บาป
เสียงตีก็ไม่มีเนาะเงียบกิ๊บ
ทางผมหนูกูกันนะเสียงตี เสียงเขียดนะจ้ำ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 อยู่
ยกไม่ขึ้นเว้ย
พุงนะ ผมไม่ได้ซับมาผมลืม กูสุดยอด บรรยากาศแบบนี้นะคุณน่ะ อร่อย
ไว้หม้อร่องนะฟันต้นเนาะ
ว้าย ลวกคอ
พูดถึงว่ามันจะมีไก่มากันแต่นะสดน้ำกัน
เนาะ
<laughs> มานั่งเอาไหมวะนะ
ยังว่า
ต้มจะน้ำสดเอา
ลองดูไป
<laughs> มันจะเช่นตี กินข้าวต้มไก่ แค่จะปลาเบ็ดที่มัดเลียวก็ยังว่ากันไปเว้ย <laughs> ว่างั้นเท่าน่ะ ว่างั้นนะ <laughs> จะไม่ใส่ได้อาเลยนี่เว้ย <laughs> โอ้
พอเขาทำเบ็ด เจนตีทำเบ็ดเสร็จปุ๊บก็บอกว่าหมดหมายแล้วอะเก็บมาหมดแล้ว เดินผิวปากไปเลยนะ โอ้ย
ไปละเว้ย
นอนรับสบายแล้ว
ได้เวลาออกยามเบ็ดแล้วครับ เริ่มจะดึกแล้ว เขาก็ผิวออกแล้วครับก็ได้ไส้ใหญ่มาแล้ว นับจำนวนเถอะปะ โอ้นับจำนวนก็สู้เขาไม่ได้อีก
เป็น10
<laughs> โอ้
เอาตัวเล็กที่สุดไหมล่ะ
มีมาเหมือนกันนั่นน่ะ
เอาปลาหมอเถอะ
นะ
เอาปลาหมอไป
ไหนมันแหละก็ต้องไปมีขาต้องผัดตรงนี้
เอาปลาลำพองดีกว่า ปลาลำพอง
ถ้ามีขาต้องผัดเอาก็ได้
เฮ้ย น้อง ทำไมมันรวบคักรวบแน่เถอะล่ะ งูหรือเปล่าครับ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่เอาแล้วมีรุ่นแล้วครับ มีรุ่นแล้วมีรุ่นแล้ว ขอให้ใหญ่กว่าเทพสายลมครับ ขอให้ใหญ่กว่าครับขอให้ใหญ่กว่า ขอให้ใหญ่กว่าครับ ขอให้ใหญ่กว่าครับพี่น้อง ขอให้ใหญ่กว่าอู้ใหญ่กว่าจริงด้วยเอ้ย เอ้ยเทพสายลม ได้โดดน้ำแท้ อะญะเลยครับพี่น้อง สุดๆครับผม มาด โอ้ยพี่น้อง นั่นนะ ดำขมึมเลยครับ ปาด เทพสายลมก็เทพสายลมเถอะท่านี่ เรียบร้อย โอ้ วะวาบ รอดแล้วพี่น้อง <laughs> คักคักคัก กินโทนสายเสียบไม่ลงแล้วครับ อาจารย์ก็คืออาจารย์วันยังค่ำแหละ ไปลุ้นกันต่อครับ ผิวแหละท่านนี้ นี่น่าจะอีกตัวหนึ่งครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใหญ่หรอก ใส่น้อยๆครับ ว้าย แต่ก็เอาคือเก่าแล้วครับ บักขาวจุนปูนครับผม พอได้ปุดพอได้ผสมไปเรื่อยๆครับ ตัวนี้มีใบเข่าขยับครับ นั่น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 แต่ก็น่าจะใส่สวยอยู่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ไหนล่ะ โอ้ย โอ้ยแต่ก็ไม่ถึงตัวเมื่อกี้ครับแต่สวยอยู่ อ้าว นี่ ได้เลยครับไส้นี่ โอ้ ไม่ขี้เหร่แล้วครับ อะยะคือกันเทพสายลม เสียงปลาติดอยู่ด้านนู้นอีกครับไป เดี๋ยวไปเอาต่อครับผม เสียงขนาดตีแรงๆเอาเรื่องอยู่ครับ นี่แหละเสียงได้กินตรงนี้แหละครับ อ่วมต้วมอยู่ตรงนี้ นั่นนั่น นั่นคันขยับครับ คันขยับ โอ้โอ้เห็นแล้วพี่น้องเห็นหลังโคลูเลยนู่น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  มันจะพาเบ็ดไปใส่ได้เลยครับ เอา โอ้ เป็นยังไงนั่น นั่นนั่นไปโคลูโคลูไปอยู่นั่นพี่น้อง ไอ้ นี่แหละ จังแล้วครับพี่น้อง สายลมก็สายลมเถอะ อีกตัวหนึ่งครับ ใหญ่ๆเป่งๆเลย อาจารย์กับลูกศิษย์มันจะมาสู้กันยังไงได้พี่น้องวะ โอ้ย คนปั้นมาก็มือครับ อ่ะ เรียบร้อย ไปลุ้นกันต่อครับผม ถึงขนาดตีใหญ่อีกแล้วครับ นี่ ใหญ่หรือเปล่า ใหญ่หรือเปล่าอู้ ทรงได้ครับ ทรงได้ทรงได้ โอ้พันปากกกอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพนุ่มเดี๋ยว พันปากกกอยู่ ว้าย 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 แต่ละตัว ไม่ใช่เล่นๆแล้วครับ ดูนะ ปาด ว้า สุดครับวันนี้
สุสีไม่ชิบหายแล้วกู โดดเลยไหม
เดี๋ยวเทียบใส่ลุม
เดี๋ยวสองตัวนี่รวมได้ไหม2 โลของผม
คุยกันไม่รู้เรื่องแบบนี้
คุยกันไม่รู้เรื่องพ
ไปหา2 โลมาก่อนค่อยมาคุยกับผม
ออย่ามางอแง
ของผมสองตัวดิตัวโลนะ
อย่ามา
ดู
ไหน
นี่
อ
สองตัวดิ
ย่ามางอแงอย่ามางอแงโอ้ยไม่ถึง
โอ้
อย่ามางอแง
ของผมสองตัวลูกพี่
คุยกันไม่รู้เรื่องแบบนี้คุยไม่รู้เรื่องนะ
โอ้ยพอ ตอนนี้นำอยู่นะจะเป็นพานต้นครับ
สงครามยังไม่จบ
แต่ว่าก็ ไม่ได้มากนะครับใกล้เคียงเลยนี่
จะ
พอกันเลย
2 ขีด ขีดหนึ่ง 2ขีดเลยกินเดียวนี่
อันนี้ใหญ่กว่านี่ใหญ่กว่าของปันต้นใหญ่กว่า
ใหญ่กว่า ใช่
แต่สงครามยังไม่จบ
ก็ไม่เป็นไร เอา
เอานับตัวดีกว่าป่ะ
เอางานนี้
เอาวะนับไม่ได้ดิ
จะนับไหม
เดี๋ยวก็ช่างอ่ะ
โอ้โหสุดครับวันนี้
แม่งมีแต่สุดๆกันเลยวันนี้ไม่มีใครยอมใครนะ เดี๋ยวพูด
สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาระทึกแล้วครับพี่น้อง ใกล้จะได้ตัดสินว่าใครได้ปลาใหญ่ แต่ว่าก็เหลืออีกรอบนึงครับ รอบกู้รอบเช้านี่แหละ กู้กลับมาเสร็จ รู้เรื่องเลยครับ
ไม่แน่ครับเทพใส่ลูกอาจจะงัดใส่3 โลมาก็ได้
<laughs>
<laughs>
โอ้ใส่ไปจะวิ่งเดียวตรงนี้นะ รอบแรกออกมาเกือบจะหมดแล้ว รอบสองไปถึงกับเงียบนะ
ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง เราจะมีตัวใหญ่ๆเพิ่มไหม ตัวเลขครับ นี่รอยเราดักไว้ฝั่งนี้ครับ แต่ว่านู่นสายมันเข้าไปในนู่น แสดงว่าก็ต้องมีไส้พอสมควรครับมันถึงดีด พันเบ็ดไปได้ขนาดนี้ ดูสิมันใหญ่ขนาดนั้น ตึงมืออยู่ครับ โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม ใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้วโอ้ย พอได้ครับไทยนี่ เต็มเรียกของโลกเช้าครับผม อ้วนตุปุเลยครับ ไปลุ้นกันต่อครับ ครับ ได้ลุ้นอีกแล้วครับ แลเป็นเวิงเลยครับ โอ้โอ้ย จะเป็นยังไงครับไส้จะเป็นยังไงครับ โอ้ โอ้ ได้ลากขึ้นอีกแล้วครับ โอ้ โอ้ยพี่น้อง นะแต่ละตัวครับ จังบักสัง โอ้พี่น้อง แต่ละตัวครับ ทีเด็ดจริงๆมันเนี่ย ลอย ไปลุ้นกันต่อครับผม
มึงก็เลยไม่ลง
โอ้ผ่านต้นมาแล้วครับ โอ้ย
งามเว้ย
หมานจนหมวงแตกอะครับวันนี้แตกหมดเลยนี่
พี่น้อง โอ้ย
ใส่ปลาใหญ่พูดโอ้
นี่พี่น้องโอ้
ไม่โคตรฟุกอะ
โอ้ยอย่าใช้คำว่า
หมาน โอ้โหเอามาขนาดนี้บอก
โอ้ หักคันดื้อ แต่ว่าไม่ตัดไม่นั่นดอกเด้อไม่มัดขอให้ดอกเด้อนี่ตัดสายมาคาปากเลยนี่ โอ้
พูดไม่ได้ครับ
เนี่ยสงสัยคนมัดเบิ่งพองหมดนี่
สุดๆเลยพี่น้องวันนี้มาเทียบเอาขึ้นมา
ข้าวขึ้นไม่นี่เองพี่
ไม่รู้แหละยังก็มีตัวใหญ่สำเข้านี่เด้อตัวหนึ่ง
พี่ตัวเดียวนะ ผมโลสองตัวนะแต่มันน้อยกว่าของพี่เฉยๆ
มันรู้แบบไหนว่าน้อยกว่าของพี่
พี่โลกว่าไง
โอ้
วันนี้ครับโอ้ย
โอ้โห
ไม่รู้ใครเป็นใครแล้ววันนี้
ไม่รู้ใครเป็นใครครับ ดู
มีแต่
พี่น้องผลงานครับ เงะ
เฮ้ยพันต้น เขาไปโทษพี่กาบวกเลยนะนี่
บวกเลยนี่
ไอตัวพ่อใหญ่พี่นะ
โอ้ <laughs> โอ้เทปเปิดกระชังดิ โอ้ผลงานครับพี่น้อง
ไม่ค่อยได้ปลาเท่าไหร่หรอกพี่วันนี้
เนาะ
ครับไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอก
แต่ว่าอย่าให้มันโดดนะชนกล้องเปิ๊กเลยนะ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง แต่ว่าของเทพสายลมนี่คงจะไม่เอาตัวใหญ่ขึ้นมาดูหรอกครับเพราะว่ามันอยู่ข้างใต้เนาะก็สรุปเลยแล้วกันครับ
พันต้น
พานต้นมาที่หนึ่งครับ ยอมครับวันนี้ หมานจริงๆครับ
พี่อย่าไปยอมมันฟุกจริงๆมันฟุก
ให้ผมหมานมันเถอะ
โอ้สุดยอดครับ
มีแต่จังๆเลยครับวันนี้
โอ้ ว่าไง
เอาโทรศัพท์ไปก่อน เปียกมันเปียก
<laughs>
มันจบแล้วครับนาย
จบแล้วครับตาย เอาตามกฎกติกา
ครับ วิ่งต้วมนี่
<laughs> เทียบเดี๋ยว
เอาไว้ดูกันคลิปหน้าครับผมทั้งสองช่องเลยครับ
โอ้ย วันนี้ยังไม่พร้อมครับพี่น้อง
วันนี้ชุดไม่พร้อมครับ
เพราะว่า เทพสายลมยังไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนเดี๋ยว
ติดตาม
รอบหน้าเจอกันแน่
ดูกันคลิปหน้าครับผม โดดจริงครับไม่ใช่ว่าแกล้งครับ
โดดจริง
คลิปหน้าครับผมติดตามด้วยครับ
โด ดจริง
ครับผม
ติดตามชมคลิปหน้าครับพี่น้อง อ่ะวันนี้ก็สายแล้วครับเตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว ก็ฝากติดตามคือเก่าแล้วครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานนางรองพอได้เล็มนะครับและทางผ่านต้นท้องไร่ไปนาพาเพลิน แล้วก็คลิปหน้าเราจะไปทางไหน แล้วเราจะไปโดดน้ำสระไหน ฝากติดตามครับพี่น้อง
ใช่ครับ
คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องติดตามนะครับถ้างั้นไม่เห็นผมโดดน้ำแน่
เอ้ย สุดจัดวันนี้